ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรา เธอชื่อว่าเนย
เนย ยังไม่นอนเหรอลูก ดึกแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
อีกแป๊บนึงค่ะแม่
อย่าให้ดึกมากนะลูก
ค่ะ
เนยมักจะใช้เวลาว่างเล่นโทรศัพท์จนดึก ไม่ทำการบ้านหรืองานที่ครูสั่งเลย
เนี่ยเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเหรอ เอาหนึ่งอัน
ครอบครัวของเนยมีฐานะดีเพราะบ้านของเนยเปิดร้านขายของชำ
แม่คะหนูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
แล้วได้เงินไปโรงเรียนหรือยังล่ะลูก
ยังค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
แล้วตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
และเนยก็ชอบใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาอยู่ตลอดเลย
เออไอซ์คือเมื่อคืนเรานอนดึกอะเลยไม่ได้ทำการบ้านมาไอซ์ทำให้เราหน่อยได้ไหม
จะดีเหรอ
ดีสินะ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 
อืม ก็ได้ก็ได้
อ่ะไอซ์ทำการบ้านให้เราหน่อยนะเราง่วงมากเลยอะเดี๋ยวเราให้ค่าจ้างนะ
โอเค ได้สิ
ขอบใจนะ
และเนยก็มักจะจ้างให้เพื่อนทำการบ้านอยู่เป็นประจำ
เนยไอ ได้เวลาไปทำเวรแล้วนะ เราไปทำเวรกันเถอะ
เออการบ้านเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะ พวกเธอทำให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวเราซื้อขนมให้
อ๋อ เลี้ยงขนมกันเหรอ ได้สิ เดี๋ยวเราไปทำให้นะ
ขอบใจนะ
อืม ไม่เป็นไร ได้เลี้ยงขนมเลี้ยงขนม นี่นี่พวกเรา วันนี้เราได้กินขนมฟรีจากเนยด้วย ไม่รู้ว่ากี่บาท ไม่แน่นางอาจจะเลี้ยงเยอะๆเลยใช่ไหม
เออใช่จริงด้วยเราจะได้ไม่เสียเงินซื้อเองด้วยเนาะ
ใช่นั่นแหละ ก็ว่าแหละ เพื่อนรวยก็ดีอย่างนี้นี่แหละเนาะ เย่ เสร็จสักที เนย เนย อานี่ การบ้านเธอเสร็จแล้ว
ไหนเอามาดูสิ อืม โอเค ขอบใจมากนะไอซ์ อืม อ่ะ นี่ค่าจ้างไอนะ รับไปเถอะ
ไม่เป็นไร เราเต็มใจทำให้
ไม่เป็นไร เราเต็มใจให้จริงๆนะ
อืม ก็ได้ก็ได้ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
อืม
เออเนย วันนี้พวกเราทำเวรแล้วนะ อย่าลืมขนมที่ตกลงกันไว้เมื่อเช้าละ
อืม เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องสหกรณ์นะ
โอเคเลย
อืม เอาไหนดีนะ เอานี้ดีกว่า ไอ้พวกนั้นชอบ อุ๊ย อันนี้ดีกว่า ชำระเงินค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบห้าบาทค่ะ กาแฟยี่สิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
อ่ะพวกเธอขนมตามที่สัญญากันไว้นะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะเนย
อ่ะขอพวกแกนะ
ขอบใจนะ
ขอบใจมากนะเนย
เฮ้ยดีจัง มีเงินทำอะไรก็ได้
อืม เธอว่าไหมเนยนี่สายเปย์เนาะ
อืมใช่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 แบบฐานะบ้านเนยคงดีเนาะ
ใช่นั่นแหละ ก็อิจฉาอยู่เหมือนกันนะ
คราว
มีเงินเลี้ยงขนมเพื่อนน่ะ
ใช่ดิคราวหน้าเราต้องไปถามเนยแล้วแหละว่ามีอะไรให้ช่วยอีกไหมเราจะได้กินขนมฟรีไงแบบ
อืม ใช่แล้ว
ค่ะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมีการสอบย่อยในรายวิชา ค่ะ แล้วนักเรียนพร้อมกันไหมคะ ค่ะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วก็ต้องตั้งใจทำข้อสอบนะคะ
เออไอซ์เธอทำข้อสอบได้ไหมอะ
ได้สิ ง่ายมากๆเลย
จริงเหรอ เราไม่เห็นทำได้สักข้อเลยอะ เราว่ามันยากมาก เราไม่รู้เราจะสอบผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยเนย เราทำข้อสอบได้เต็มเลยอะ
ดีใจด้วยนะไอซ์แต่เราสอบไม่ผ่านอะเราได้คะแนนนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรนะเนย เดี๋ยวเราติวหนังสือให้เธอเอง
ขอบใจนะ
อืม เนย เรารู้แล้วแหละว่าการที่เธอทำการบ้านไม่ได้ เป็นเพราะเธอไม่ตั้งใจเรียน ไม่ชอบทำการบ้านด้วยตนเอง แถมยังชอบนอนดึกอีกด้วย มันทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียนนะ แล้วการที่เธอให้เงินเพื่อนหรือให้ขนมเพื่อน มันก็เป็นเหมือนการติดสินบนเพื่อนนะเนย ไม่ว่าเธอจะจ้างไปทำอะไรก็ตาม มันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะ
อืม เราเข้าใจแล้วแหละ ต่อจากนี้เราจะทำการบ้านด้วยตัวเอง และเราจะไม่นอนดึกด้วยนะไอซ์
อืม สู้ๆนะเนย
ขอบใจมากเพื่อนรัก
และแล้วเนยก็ได้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้เธอก็ได้ปรับตัวเป็นคนขยัน และเป็นที่รักของเพื่อนๆ รวมถึงเราด้วย